ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้แอดกามาแสดงความยินดีกับพระอาจารย์โต้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะซึ่งเลขพระอาจารย์เฮาเลขคำนวณกะเข้าเต็มๆเนาะค่ะหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะกะมาตามต่อกันอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อที่บ่ ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะพี่น้องคะวันนี้เข้ามาไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ อาจารย์คะนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
อาเจริญพรเด้อโยมแม่
ค่ะ
เป็นไดมันบ่
ค่ะส่งคืออยู่อาจารย์ส่งคืออยู่ลางเป็นลางบนเป็นบน
เอาเอาเอา สาธุนำสาธุนำโอ้เลขขันน้ำมนต์ก็เสียดายเนาะแม่
ค่ะ
ผิดแค่ตัวเดียวคือว่าเป็นสามหลัง
เนาะ
บ่กันแปดหกมาอยู่หลังก็สิไข่เนาะ
ค่ะ
แปดหกไปอยู่หน้าโอ้ย
เนี่ยอ้าวงวดหน้าเอาไหมแต่คำนวณเท่าเขาก็ดีใจอยู่ค่ะอาจารย์
แม่นคำนวณคำนวณกับเขาอยู่แม่
ค่ะถือว่าบ่ได้ผิดพลาด
บน บนก็คือบนอยู่
ค่ะล่างก็
ล่างก็ล่าง
ค่ะเพราะว่าอาจารย์ก็แยกให้ค่ะ
แม่น มันจะจังซี่จ้ะแม่พูดถึงว่าเลขคำนวณแม่ก็ได้ออกไปอยู่นี่เนาะ
ค่ะเอาไปแล้ว ค่ะปันกันลงอยู่แต่ว่าสิลงเบิดทุกคนบ่ส่งให้กันอยู่
คำนวณได้บ่ อืม
ค่ะ ส่งเบิดทีมงานนี่แหละค่ะทีมงานได้ลงเบิดอยู่หลายช่อง
เพราะว่าช่วงนั้นลูกเฮ็ดขันนั่นโอ้ ไข้ไข้ ไปว่ามันจะเมื่อยเมื่อยเฮ็ดขันยามใดเมื่อยโลดแล้วโยมเพิ่นก็มาเบิ่งนำแฮ่งเมื่อยลงไปอีก
ค่ะ อืม มื้อนี้ไข้ไปอาจารย์มื้อนี้ไข้แน่ไป
ไข้อยู่แม่ไข้ไข้อยู่
ค่ะอืม
ถ้าพูดถึงว่าเลขคำนวณน่ะโอ้เนาะโยมเพิ่นสิพากันซื้อไว้บ่บุ
ค่ะ ค่ะค่ะอาจสิได้เพราะว่ามันเลขบ่ดังค่ะตัวนี้
แม่น
ค่ะเพราะว่ามันหลีกเลขดังอยู่ค่ะ
แปดหกมาออกแปดนั่นหกหกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
โอ้เนาะมันลดลงแต้มหนึ่ง
<laughs>
แปดหกหกแปด
แต่ก็คำนวณมาเลยเนี่ยคำนวณมันตรงแล้ว
แม่น บนก็คือบนนะแม่ล่างก็คือล่างเลขคำนวณ
<laughs> จ้ะ
เพราะว่าที่ลูกเฮ็ดมาคำนวณมานี่ มันจะบนจะลงล่างนี่
ค่ะ
ว่ามันมีแค่งวดเดียว ที่ว่าบนลงล่าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล่างจะบ่ขึ้นบนกันว่ามาก็มาบนเลยล่างก็มาล่างก็มันหลุดก็หลุดเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เฮาก็ ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นโชคเพิ่นหมาเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
อืม เอาๆคันพากันซื้อที่
ค่ะ
มันเป็นเลขบ่ดังนำนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็สิพากัน ปล่อยไปแรกๆอย่ามันลืมกันอยู่
ค่ะ
เนาะ
<laughs> ผู้ผู้ผู้บุญมีก็สิบ่ลืมอาจารย์
แม่นผู้เพิ่นจะมีดวง
ค่ะ ผู้สิมีดวง ค่ะ
พากันถูกลูกก็ดีใจนำ
ค่ะ
ดีใจนำแม่
ค่ะบัดนี้เฮาก็สิ
แต่นั่นคำนวณนี่ลูกก็สิคำนวณคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
แต่นั่นนั่นขันน้ำมนต์นี่ลูกอยากแก้ตัวใหม่อยู่
ค่ะ
ว่าพลาดแค่ตัวเดียวนึง
ค่ะ เอาไม้ตัวเฮาอาจารย์ก็จ่อมือจ่อเว้นมาค่อยเอาขันน้ำมนต์ทีหลังก็ได้
เสียดายเหมือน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 หักหนีเนาะแม่
ค่ะ
เหมือนนั่นเอาแปดหกไปอยู่นั่นข้างหน้า
ค่ะ
เอาเจ็ดมานั่นไปอยู่กลางซื่อ
อืม ค่ะ
อยู่ไอ้อยู่หลัง
ค่ะ
อ๋อเจ็ด
มันมันมันสลับตำแหน่งผิดซื่อ <laughs> ค่ะ
อ๋อเจ็ดแปดหกก็สิไข่อยู่นี่เนาะ
ค่ะ นี่งวดนี้เฮาก็สิตามต่อฝากพ่อแม่พี่น้องต้นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่พูดถึงเยาคำนวณอยู่นี่ลูกก็ยังได้เบิ่งอยู่ล่ะแม่
บ่เอาจดมาให้อยู่ค่ะเดี๋ยวสิสต็อปไว้ก่อนเดี๋ยวเฮ็ดแล้วเขาจะได้
บ่ แต่คำนวณอยู่นี่เอาอยู่นี่เลยบ่
แม่นล่ะเนาะเออ
คำนวณฝากก่อน
เออเพิ่น
บ่ สิบ่ลืมพากันลืมซะบ่ล่ะ
บ่ค่ะ
บ่บ่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันหยุดกล้องไว้แป๊บนึงให้อาจารย์เฮ็ดให้แป๊บนึงเด้อพี่น้องค่ะ
ค่ะ
สามศูนย์มาอีกเนี่ย
อืมสามศูนย์มาอีกแล้วมาอาจารย์
บนหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์
อืมอืมหกหนึ่งมันสิมาเตะเฮางวดนี้บ่เนาะอาจารย์เนาะ
มาหกหนึ่งบ่แม่
อืมบ่งวดที่แล้วอันงวดที่แล้วซื้อเด้
อ่ะเนี่ยคำนวณสดๆร้อน
หนึ่งศูนย์
สดสดร้อนร้อนๆค่ะ
ๆหลังจากที่ว่าหวยออก
ค่ะ
อืม
พูดถึงว่า
อืม
งวดเมื่อกี้
อืม
มันก็เข้าเนาะ
ค่ะ
มาบนก็เป็นบนโลด
อ่ะ ค่ะ โอ้
บนก็เป็นบน
จ้ะ
เลขคำนวณ
ค่ะ
มันจะมันจะบ่บนลงล่างหรือล่างขึ้นบนก็แม่
อืม
จะเน้นให้ได้เลย
โอ้ตำตำแหน่งมันออกมันสิออกสามศูนย์ได้บัดนี่เนาะตำแหน่งเก่านี่
อืม
อืม
โอ้มักเห็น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 ทำนี้เริ่มมักเลขแล้ว
เริ่มมักตัวใดก็บ่มีมีมีตัวมักพิเศษบ่อาจารย์เฮ็ดแล้ว
มักเลขขันน้ำมนต์งวดหนึ่งนี่ล่ะแม่
ตัวใดคะอาจารย์
สามแปด
สามแปดเนาะโอ้มักสามแปด
แม่น
อืม
มัก
อืม
สามแปดกับสี่เก้านี่แม่
สามแปดเขียนให้แม่ลูกตัวตรงซื้อมา
สามแปดเนาะ
สาม สามแปดกับสี่เก้านี่ล่ะ
สามแปดกับสี่เก้าอืม
สี่เก้า สี่เก้าประมาณที่นึง
อืม
คิดว่ามันเลขออกวันนี้หยังบ่นี่งวด
มัน
วันที่หนึ่งเมษา
ตรงมันไหน
ตรงกับวันนี้
เคลื่อนบ่เคลื่อนบ่จักเด้ออาจารย์ตามเลขอย่างเดียวเลยอะ
นี่ก็คือเลขคำนวณของ
อืม
งวดเหมือนปล่อยต่องวดเลย
ค่ะ วันที่หนึ่งเมษายนนี่บ่น่าเคลื่อนอาจารย์
เนาะ
ถ้าถ้าเคลื่อนน่าจะเป็นโอ้ยบ่เคลื่อนนะนะเนาะ
มันวันวันสำคัญเนาะ
เนาะแม่นแม่นเพราะว่าปกติเดือนเมษานี่ถ้าเป็นแต่เก่าก็บ่เคลื่อนเนาะอาจารย์เนาะอันนี้คันเว้าผิดเว้าถูกประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ได้เพราะว่าแต่เก่าก็บ่เคลื่อนเนาะอาจารย์เนาะ
เอา ก็คือจังได้เห็นแล้วเนาะเลขคำนวณลูก
ค่ะ
ก็ให้เบิ่งคือจังแม่เอามาออกไปมาถ่ายเราออกไปนั่นแหละเลขคำนวณบนก็คือบนล่างก็คือล่าง
ค่ะ จ้ะ
แต่เขามันก็เข้าบนเลย
ค่ะ
ล่างก็คือล่างไปเลย
ค่ะ
บางทีก็เข้าทั้งบนทั้งล่างก็มีเลขคำนวณก็ได้
ค่ะ คันงวดใดเข้าบนเข้าล่างเราก็สิได้กำไรหลายเนาะอาจารย์เนาะ
แล้วก็ เลขเลขมันก็บ่หลายหลายตัวพร้อมแม่
ค่ะ
เลขบ่หลายหาง
อืมเลขเป็นตาน่าเล่นเนาะอาจารย์เนาะมันก็มีแค่สี่คู่เนาะค่ะอาจารย์
แม่น แม่น
ล่างบนแยกให้พร้อมเรียบร้อย บนเป็นบนล่างเป็นล่างอาจารย์
แม่น คือจั่งที่ผ่านผ่านมาน่ะมีแค่งวดเดียวที่ว่าบนลงล่างแค่นั้นนอกนั้นก็บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลย
ค่ะ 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 แต่ว่าช่วงปีใหม่มันเป็นธรรมดาอาจารย์ มันเขาเจ้าเคลื่อนมื้อเลขออกมันก็เลย
อืมมันก็มันก็เลยเปลี่ยน
สับสนแหน่จักหน่อย ค่ะ แต่อันนี้เลขมันนิ่งมันน่ามื้อเลขออกก็ตรงอยู่มันบ่น่าจะเคลื่อนจั่งซี้นะคะ
แต่ลูกก็ยังบ่อันนั้นดอกยังคะนิ่งยังคะนิ่งนำขันน้ำมนต์อยู่
ค่ะสิเอาแก้มือแม่นบ่อาจารย์
แม่นโอ้น่าจะเนาะโอ้ผิดแค่ตัวเดียว
ค่ะ
สามตัวบ่แตกเนาะแม่
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังดียังเข้าเลขสูตรนะ
เสียดาย
ค่ะ เลขคำนวณเขาก็ถือว่าโอเคอยู่อาจารย์เราก็ตามเลขคำนวณนี่ก็อย่าอย่าอย่าลืมค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> คันเลขคำนวณค่ะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเสี่ยงเบิ่งค่ะ อย่าเสี่ยงจนลืมเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ อืมเสียงแต่ต้นต้นต้นงวดปานนี้ยังสิย้านลืมอยู่นั่นแหล้ว
<laughs> ค่ะ
<laughs> หลงสนเจ้าของหมดเลยบ่นี่
ค่ะ
<laughs> เสียงเสียงดีโพด
อืมซั้นก็สิถ้าบ่ลืมก็สิมีโชคมีหมานกันทั่วหน้าอยู่ดอกอาจารย์
เอาเอา
เนาะ
ถูกลูกก็ดีใจนำแม่ดีใจนำ
ค่ะ
จะพากันมีกินมีใช้แห่งเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ค่ะ หาเงินยากอาจารย์ ค่าน้ำมันก็แพง
แม่น เพราะว่าการทำงานก็โอ้ลำบากเทิงโรคภัยก็หลาย
อืม แม่นค่ะ
ก็พากันดูแลสุขภาพรักษาตัวเอง
ค่ะ
ให้ดีๆ
เวลาไปเวลามาจั่งซี้ก็
แม่นแม่ก็กาดก็อย่าตกหลาย
การจะตก
เนาะ
อย่าให้อย่า
ไปนั่น
<laughs>
ให้ขาดให้ตกให้เพิ่ม
ไปไปไปทางนั้นทางนี้
อา
ไปทางนั้นทางนี้กาดก็อย่าตกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ระวังเจ้าของนำเอา
ค่ะ เอาเอาเอา
เอา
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 เขียนเอา
มีแล้วเอาของจ้ะเอา
ลายมือพระอาจารย์งามกันล่ะอืม
บ่
ของอันอาจารย์ก็ได้
อืมเดี๋ยวเอาไปหาที่โซ่อยู่
จ้ะ
ทรงงามๆอยู่
ว่า
อืม
ว่าว่าอั่นเสียงผู้ใดเนาะเลยย่างมาเบิ่งว่าผู้ใดเดะนั่นให้หรือดีใจหยังเนาะวะ
เออ เออ
<laughs> จุกเลขติ
อืม
เอาเอาเอา
เป็น
เก้าเจ็ด
พลาดตัวเดียวพลาดตัวเดียว
เนาะแม่เนาะ
อืมคือว่าเป็นแปด
แปดนี่เรียบร้อยเลย
แม่ก็
อันไหนแม่
ก็
ตรงตรง
อาจารย์อยากเป็น
สามเจ็ดหก
บ่เป็นแปดให้
ของแม่บ่
แม่น
เลขมาแต่ไสแม่
ฮะ
เลขมาแต่ไส
นักซื้อ
เลขน้ำปูเฮานี่
เด็กกับแก่
อืม
เลขน้ำอีพ่อนี่
น้อย
เลขกับแก้ติ
ก็เลขกี่เกี่ยมกี่เกี่ยม
กับแก่น้อย
เอ้าลูกก็ยังว่าอยู่แปดวันนั้น
อืม อืม
พุธนั้นแปดมาแน่นอนยังว่า
อืม โตค่ะมันมาเฮาโตเฮาเฮามักๆก็สิไคจัน
เลขมาออกสามศูนย์มื้อนี้โอ้หักนี่หักเนาะ
อืม
สามศูนย์ออกแล้วออกอีก
อืมซื้อเลข
อืม โอ้หกเจ็ดเจ็ดหก สามสามสิบโตก่อนนะแม่
สามสิบใบ
สามสิบใบค่ะแต่สามสิบใบค่ะ
สามสิบใบ
อ๋อสามสิบใบ
ค่ะ
อ๋อ
เอ้ยเสียดายอาจารย์เอ้ย เอาวันนี้ค่ะตามต่องวดนะอาจารย์เนาะค่ะกสิมาสรุปตัวเลขนะคะพี่น้องค่ะ
เอา แม่น
ตัวไปอาจารย์
ให้ลูกก็สิเฮ็ดคันคันอีกอยู่ดอก
อืม ค่ะ
ม่วน
ขันน้ำมนต์ให้อีกเด้ออาจารย์เด้อจังได๋ก็ได้
เอามื้อใดน้อค่ะอาจารย์
แม่นแต่ว่า แต่ว่าโอ้ผู้ใดสิไปเอาน้ำให้บุบัดนี้
อืมนั่น
แม่แม่ได้ไปแถวนั้น
ไปใส่
วัดไอ้วัดหยังก็วัดคำชนบ่
คำส้น
แม่นได้ไปบ่เดี๋ยวนี้
ถ้าอาจารย์จะเอาแวะเอาให้ก็ได้ค่ะ
แม่นถ้าไปนั่นเพราะว่าลูกเอ่อ เอาน้ำธรรมดาเฮ็ดบ่ได้แล้วแม่
โอ้ค่ะ
เพราะว่ายิ่งจะ ขลังแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์กว่าเก่าจั่งซี้นะยิ่งเอา
โอ้ค่ะ
โอ้ค่ะ
เพราะว่าจะบ่เอาน้ำธรรมดาเฮ็ด
ค่ะ
เอาน้ำศักดิ์สิทธิ์เฮ็ด
อืม
ลูกก็สิมาเฮ็ดน้ำมนต์นำ
ค่ะ
น้ำมนต์ไว้ให้ญาติโยมยามเพิ่นขอ
ค่ะ ได้ได้ได้เดี๋ยวโยมแม่กายทั้งนั้นจะเอามาหา
อืม
ค่ะกาสิขอสรุปแนวทางตัวเลขตามต่องวดของพระอาจารย์โต้งเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นเลขคำนวณ
ค่ะเลขคำนวณนะคะพี่น้องค่ะเอาเลขคำนวณไปก่อนมื้อนี้เนาะค่ะแต่งวดที่แล้วเลขคำนวณกับเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อืมเขา
ค่ะ
เขา
สำหรับเลขบนหนึ่งแปด
บนตรงๆอยู่
หนึ่งศูนย์สามแปดสามศูนย์ ตัวเน้นก็คือสิเป็นตัวมักส่วนตัวนี่ก็สิเป็นสามแปดค่ะพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับเลขล่าง
แปดสี่เก้า
หกเก้าสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่เก้าล่างนี่เน้นที่สี่เก้าแล้วค่ะพี่น้องค่ะถ้ามักก็ลอง จัดจวดจัดไปโลดเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะ เฮารู้ก่อนไผรวยก่อนไผเด้อพี่น้องเด้อค่ะจังไดมักตัวใดก็พิจารณาหยิบจับ ลอตเตอรี่ไว้โลดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
เพราะว่าบนจะเป็นบนแม่ล่างเป็นล่างอยู่เลขคำนวณ
ค่ะ
มันก็เลขบ่หลายหางพร้อม
ค่ะ
ก็เป็นแต่พิจารณาไว้นำแน่เนาะพิจารณาไว้นำ
ค่ะบัดนี้ทางทีมงานก็สิขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะ ที่มารบกวนเฮ็ดสูตรต่องวดให้เลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
เอาว่าเป็นหยังแม่ว่าเป็นหยัง
ค่ะค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะอาจารย์ขอบคุณค่
เอาเอาเอา
ค่ะขอบคุณ
ข
ะ
ค่ะ
อเจริญเจริญเด้อโยมแม่ทั้งหลายก็ได้โยม เอฟ ซี แอดมินนำเนาะ
ค่ะ สาธุค่ะ
เอาสมปรารถนา
สาธุค่ะ
ถูกลูกก็ดีใจนำ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาเอาไหมงวด
ค่ะ พี่น้องปองปายค่ะนี่กาดีใจเนาะค่ะ ขอบคุณอีพอเพิ่นเด้อค่ะ เห็นจิ้งจกอยู่สิล่ะค่ะ แอดว่าถ้าเห็นจิ้งจกอยู่เทิงหัวอีพอเพิ่นนี่บ่เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกแม่นอีหลีค่ะ พี่น้องสรุปเจ็ดหกเนาะค่ะ พี่น้อง ถ้าเป็นเจ็ดเก้าก็คือสิโอ้สำบายไปหลายเติบเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่บังเอิญเป็นเจ็ดหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็หกเจ็ดก็ถือว่ายังโชคดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีโชคมีหมานเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ตามต่องวดจังซี่ก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะให้โชคดีมีเงินทอง มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ